สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryden Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่สาระนะ วันนี้อยู่กับเกม Summoners War Lost Centuria กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับไกด์ตัวละครระดับฮีโร่นะครับ สำหรับไกด์ตัวละครระดับฮีโร่เนี่ยในเกม Summoners War เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 10 ตัวด้วยกัน ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวตำนานนะ มันมีทั้งตำนานฮีโร่หายากแล้วก็แบบทั่วไป ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็จะหายากง่ายตามเกรดของมัน ตัวละครระดับตำนานเนี่ยเราทำการไกด์ไปหมดแล้วนะครับ 12 ตัวคราวนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ กับตัวละครระดับเกรดฮีโร่นะครับ ตัวละครแรกของเราโซเฟียครับผม ตัวตลกหญิง โจ๊กหญิงครับ สำหรับโจ๊กหญิงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัว main ของผมเลยนะ คือผมใช้เป็นตัวหลักเลย สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่เล่นนะ แต่ผมเนี่ยพกติดทีมตลอดเพราะว่าศักยภาพของตัวละครนี้เนี่ยคือ โจมตีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุไฟอ่ะ ที่ไม่ใช่ธาตุไฟอ่ะ แรงมาก แรงโคตรๆคือบางทีถึงขั้นแบบเตะชุดเดียวตายเลยก็มีนะครับ ถ้าไปเตะพวกธาตุน้ำหรือถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยก็คือโดนทีเดียวครึ่งหลอดเลยนะ เป็นอย่างต่ำสาหัสมากๆskill มันทำอะไรได้บ้าง โจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าสุดครับ 5 ครั้ง แต่ละครั้งจะเสกลด defense level 1ให้ ก็คือตีไป 5 hit แต่ละ hit มีโอกาสออกลด defense level 1ถ้าคุณโชคดีติดสัก 3 ครั้ง คุณก็จะได้ defense level 1 3 รอบ มันก็จะรวมกันเป็น defense level 3ครับผม ลบเกราะ 75% ติดกี่ครั้งก็ยิ่งลดเกราะเยอะเท่านั้นนะก็นึกเอาละกันว่าสูงสุดที่เลเวล3ลด 75% น่ะแท้งละลายเลยครับ แท้งละลายเลยเป็นตัวละลายแท้งชั้นดีเลยนะ จับบางคนอย่างเงี้ยเจอคนที่แบบเลเวลสูงกว่าแบบแท้งเลเวล10คุณเอาโซเฟียไปเตะเลยแป๊บเดียวบางเชฟ <laughs> เอามาดูในส่วนหิน skill กันบ้างนะครับ หิน skill แรกนะครับสีเขียวนะครับ เอฟเฟกต์ลดพลัง เพิ่มโอกาสลด defense ของ skill Spinner Slash ขึ้น 30% ก็มันเป็น skill โจมตีนะ แต่ว่ามันแฝงไปด้วยของการลด debuff ด้วยดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าถ้ามันเป็นลด debuff เนี่ย คือ มันมีโอกาสที่จะไม่ติด บางทีเรากระโดดเตะไป 5 ทีเนี่ย ติดลด defense 1ครั้ง บางทีไม่ติดเลยก็มี หรือบางทีโชคดีหน่อยติดลบเลเวล3เลยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีหินสีเขียวเนี่ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีโอกาสติดมากขึ้น เหมาะกับการเอาไปทะลวงแท้งหรือเจอคนที่เก่งกว่า สำหรับที่ต่อไปนะครับหินสีม่วงนะครับเป็นค่าความเสียหาย เราเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจอคนบางๆอ่ะแบบไม่ต้องไปลดเกราะมันยังไงก็เตะเข้าอยู่แล้วใส่หินสีม่วงดีกว่าได้เหมือนกันครับผมเพิ่มความเสียหาย skill Spinner Slash ขึ้น 20% อันนี้ก็คือไม่สนเลยว่าจะลดเกราะหรือไม่นะครับคือแรงไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าติดลบเกราะด้วยเนี่ยก็เป็นโบนัสไปนะครับสีม่วงกับสีเขียวก็จะใช้แตกต่างกันตามสถานการณ์นะเจอคนเก่งมากๆก็สีเขียวครับเจอคนแบบกลางๆของเท่าๆกันก็สีม่วงไปเลยครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนหินตำนานนะครับก็เมื่อใช้ skill Spinner Slash นะครับมีโอกาส 40% ที่การ์ดใบนี้จะกลับขึ้นมาบนมือแล้วก็ใช้ได้อีกรอบนึงโดยครั้งต่อไปเนี่ยจะลด mana ลง1หน่วยด้วยคือแค่ใบเดียว skill ทีเดียวอะแท้งก็จะตายเลยครับบางทีก็ตายไปเลยนะขึ้นมือใช้อีกรอบนึงนี่คือแบบว่า Turn เดียวตาย 2 ตัวเลยนะ แบบเก็บ mana มาสัก 7 หน่วยอย่างเงี้ยใช้ 4 รอบหนึ่งขึ้นมาอีกรอบใช้อีกรอบหนึ่งแป๊บเดียวครับ 7 mana เท่านั้นตาย 2 ตัวเลย ก็เป็นตัวละครที่โจมตีเดี่ยวได้รุนแรงมากๆเลยนะสำหรับ rune นะครับ Attack แน่นอน เพิ่ม Attack เท่านั้นเลย ยิ่ง Attack เยอะยิ่งเตะแรง หรือบางคนอาจจะอินดี้นะครับ อาจจะเอาเป็น rune แม่นยำก็ได้นะ แต่อันนี้ไม่แนะนำคือคุณจะเอามาเป็นโซเฟียสาย sup เอามา ลดค่า defense ศัตรูเสียของครับ ไม่ต้อง <laughs> คุณเอา Attack ไปเลย ติดไม่ติดไม่เป็นไร ขอแรงไว้ก่อนนะครับ ก็ใช้เป็น rune EX นะครับ เอ้ย rune Attack นะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยอาจจะใช้เป็น rune EX หรือ rune ดูดเลือดก็ได้นะ เน้นใช้บ่อยๆ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครสั่งตาย หลายๆ คนที่แบบหวาดกลัวกันพวกเล่นลาพิษน้ำอ่ะเจอโซเฟียทีก็ซึมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นธาตุลมไง skill ธาตุน้ำมันไม่เข้าไง แต่โซเฟียเองก็ต้องระวังพวกตัวละครธาตุไฟเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะโดนปาทีเดียวหัวแตกเช่นเดียวกัน มาเรามาฝึกการต่อสู้กันเหมือนเดิมนะครับ ตามธรรมเนียมสำหรับทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น ทีมทะลวงให้เข้าคอนเซปต์กับโซเฟียนะครับ ก็คือโซเฟียเนี่ยมันเน้นตีแถวหน้า 1 ตัว เราก็จะใช้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเจาะไปด้วย เราจะมีเพื่อนๆธาตุไฟอีก 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่ง stun ได้ตัวหนึ่งตัด heal ได้ครับ แล้วก็ตัวละครโซเฟียเป็นหลักนะครับ บุกทะลวงเข้าไป โอเค ชุดนี้ก็เป็นชุดโปรดของผมนะ เพราะว่ามันเป็นชุด aggro อะชุดแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไม่ต้องไปรอเคาน์เตอร์อะไรให้เสียเวลา กด skill รัวๆอย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะบุกเข้าไป <laughs> สำหรับทีม aggro เนี่ยเดี๋ยวเราก็มีการสอนภายใน YouTube ไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจไปดูก็ไปดูได้นะ เพียงแต่ว่าสาย aggro เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันเจอพวกสาย skill หมู่เนี่ยก็จะแพ้ทางหนักหน่อย โอเค ในเมื่อเราเล่นสายตีเดี่ยวนะครับ เราก็ต้อง buff ใช่ไหมจัดไปครับผม buff เสริมพลัง ตอนนี้เรามี Attack Level 3 แล้วครับ บอกเลยว่า Attack Level 3 อย่างนั้นเหรอ <laughs> คุณดูเลือดอาร์ค ไม่รู้ว่าเตะเท่าไหร่อ่ะ รู้แต่ว่าเตะหายไปเลย <laughs> แรงจัด โอเคครับ เราโดนคารีตีมาเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างแรงเลย ใช้ธาตุไฟโจมตีไปจะตีเบาหน่อยนึงนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครธาตุน้ำไง ธาตุไฟมันก็จะตีเบาลงเยอะเลย แต่ว่าเรารีบเคลียร์การ์ดครับ เพราะว่าเราจะใช้คารี เอ้ย เราจะใช้ในส่วนของตัวละคร โซเฟียให้ดูเยอะๆนะ รีบโจมตีไปครับผม มา buff attack buff เกราะ เราโดนเผามานะ ส่งกลับไปเลยครับ เรารีบ เรารีบ เราจะไม่ยอมโดนเผาแม้แต่นิดเดียว ไปครับ buff โจมตีเลเวล2เพิ่มไปเลเวล3นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูโซเฟียโจมตีกัน โอ้ยเขาใช้สะท้อนน่ะ เราใช้ไม่ได้ เราต้องรอ โอ้ผมเกลียดมากเลย buff สะท้อนเนี่ยคือ มันทำให้เราเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราตีแรงเกินไปนะ เราต้องรอนะอันนี้ เราก็ buff ตัวเองไปก่อน รอ buff สะท้อนหมดนะ อย่าประมาทนะครับ คุณอย่าคิดว่า buff สะท้อนไม่ดีนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหโหใจเย็นเพื่อน โอ้ยติด stun คอมตัวนี้มันขัดลาบขัดอะไรเราจังเลยเว้ย เราจะใช้ skill โชว์ซะหน่อย มึงนี่วุ่นวายกูจังเลยตายได้แล้วไป จะใช้โซเฟียแม่งไม่ได้ใช้สักที อ่ะเตะไป ธาตุไฟก็เตะได้ครับนี่ขนาดธาตุไฟโดนนะชุดเดียวเกือบหมดหลอดครับ <laughs> ชุดเดียวติดลดเกราะแถมให้ด้วยนะเลเวล1ไปครับโจมตี ทีมผมเนี่ยก็จะเน้นเป็นทีมทะลวงเข้าไปนะเพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ยก็จะแรงหมดเลยนะ มาครับเป็นธาตุน้ำใช่ไหมโซเฟียลุย โอ้โหชุดเดียวครับโซฮาหายไปเลย คือหายเลยอ่ะแบบหายไปเลยอ่ะ นั่นแหละครับศักยภาพของตัวละครโซเฟียนะครับ โอเคครับตัวนี้ธาตุไฟนะ มาครับโซเฟียเราขึ้นมือแล้ว อุ้ยเราก็โดนแรงเหมือนกันนะเนี่ยชุดเดียวม้าเราเกือบแตกเหมือนกันครับ ไปครับโซเฟียเจอโซเฟีย เรียบร้อยครับ ชุดเดียว เรียบ หายไปเลยทีละตัวทีละตัวทีละตัวนี่แหละครับคือศักยภาพของโซเฟียแล้วก็ชุดทีมที่ผมใช้นะคือบางคนอาจจะใช้เป็นแบบทีมปกติก็ได้ แล้วแต่คุณชอบแต่ว่าโซเฟียเนี่ยก็เอาไว้ใช้แบบ ตามสถานการณ์ เอาไว้เก็บตัวธาตุน้ำว่างั้นเถอะ โอเคสู้กับคนดีกว่าสู้กับคอมมัน ไม่ตื่นเต้นเรามาลองสู้กับคนดูดีกว่าว่าตัวละครโซเฟียเนี่ยมันจะแสดงศักยภาพได้มากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมที่เจอด้วยเพราะว่าโซเฟียเนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมครับถ้าเกิดว่าคุณสู้ไปเนี่ยแล้วคุณเจอแต่ตัวธาตุไฟเนี่ยโซเฟียคุณก็จะกลายเป็น คนที่ถูกแบบว่า เอาออกไปจากไฟนะทำได้แค่ลดเกราะชาวบ้านเท่านั้น damage ทำไม่ได้นะผมก็เลยใส่ตัวละครธาตุอื่นไปด้วยอุ้ยเราเจอคนไทยว่ะ แจ๋วเลยครับคุณฮัมฮัม คุณฮัมฮัมจะได้มาอยู่ในวิดีโอผมนะโอ้โหแต่ว่าทีมเขาโหดมากเลยนะ มีฟีนิกซ์หินม่วงมีโซฮามีโอ้โห ตัวธาตุไฟเต็มไปหมดเลยตัวธาตุไฟกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4ตัว จะได้สู้ไหมเนี่ยจะสู้ได้ไหมเนี่ย เอาโอเคไม่เป็นไรสู้เต็มที่ แถวหน้าเป็นธาตุไฟ เรา ทำการปาตัดทิวดักไว้ก่อนเลยเพราะว่าตัวละครฟีนิกซ์เนี่ยเป็นตัวละครที่แรงครับ เซิร์ฟ lag อีกแล้วนะ เราโดนทีเดียวตายเลยครับเพราะว่าแถวหน้าเราเนี่ยเป็น ธาตุลมนะธาตุลมก็เจอธาตุไฟตีแรงแบบนี้แหละทีเดียวหายไปเลยครับผม นี่ครับเขาใช้ stun เติมเลือดเพื่อนมานะแต่ว่าเราจะสกัดฟีนิกซ์ไว้ก่อนครับเราจะไม่ให้ฟีนิกซ์ออก skill เด็ดขาดเรียบร้อยครับฟีนิกซ์ร่วงไปแล้ว ต่อไปเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับจัดไปครับ อยากเติมเลือดเติมไปนี่ครับคุณดู ทีเดียวครับ ลบเกราะเลเวล3แล้วก็เกือบตายไปเลยนะ นี่แหละครับคือศักยภาพของตัวละครโซเฟียนะครับธาตุน้ำคือซึมอ่ะไปครับ สลับเลือด เราจะเอาฟีนิกซ์มาใช้แท้งต่อนะดังนั้นเนี่ยสลับเลือดไปเลยครับ ตัวนี้เป็นธาตุลมนะใช้ไฟโจมตี เขาพยายาม stun เติมเลือดไปนะเราไม่สนใจครับเราแรงนะเอาแรงเข้าว่า ไปครับเพิ่ม defense ไป attack ด้วยเลเวล1สวย ยังแรงไม่พอขอเพิ่มอีก Attack เป็นเลเวล3ไปเลย เขาอยากเติมเลือดปล่อยเติมไปเลยครับ เพราะว่าเราเคลียร์เร็วมากอยู่แล้วนะ บอกเลยว่าแป๊บเดียวครับ โอ้กดไล่เทียมทานมาว่ะ สวยสวยจังหวะดีจังหวะดี โอเคเขากดไล่เทียมทานจังหวะดีนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ เราก็เพิ่ม defense ไป เจ็บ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 แท้เจ็บแท้ เอาโอเค buff หายแล้วครับ โจมตีต่อได้เลย ผมเชื่อว่าเขาไม่มีการ์ดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นหรอก มาครับตัวละครธาตุน้ำครับ เขาขโมย buff โล่ไปนะ อ้าวขโมยไม่ติดอย่างนี้ก็สวยสิครับผม เตะไปครับผม ชุดเดียวเท่านั้น ตายไหมเกือบตายนะครับ ติดลดเกราะเลเวล3ครับ มาครับ เรากดการ์ด Giant Warrior นะ ให้ตัวคารีนะครับ เพราะว่าคารีเนี่ยจะทำ damage หลักแล้วนะ ปาไปเลยครับ ชุดเดียวร่วง อันนี้เนี่ยใครจะใช้ตัว Giant Warrior คู่กับตัวละครของโซเฟียก็ได้นะครับ แต่ว่าทีมผมเนี่ย ตัวละครคารีมัน damage เดี่ยวเยอะกว่านะ ผมก็ใช้เป็นคารีไป โจมตี โอ้โห กด Divine Protection เลยอ่ะ อันนี้คือแบบว่า กัน damage ของเราสุดฤทธิ์อะครับ แต่ว่ามันจะจบแล้วน้องๆ เพราะว่าเขาใช้การ์ดคาถาหมดแล้วนะครับ เขาไม่มีการ์ดคาถาหลงเหลืออีกแล้วนะ แต่ว่าเราเนี่ยตัวละครเยอะกว่านะครับ เราแค่รอเท่านั้นนะ หมดแล้วครับผม บอกเลยว่ารอตายได้เลย อนุเคเนมูนะครับ เราอย่าปล่อยให้เขาได้ใช้ skill ครับ เขาจะพยายามจะเติมเลือดสุดชีวิตนะ เราต้องดักทางเขาไว้ก่อน ห้ามให้เขา heal เด็ดขาดครับ ตัด heal ตัด heal เรียบร้อยครับผม แล้วก็โจมตีด้วย ทากาลอสโอเคครับ ตอนนี้เขาเหลือแค่ตัวละครธาตุแสงแล้วนะ เราก็จะทำการปิดงานครับด้วยตัวละคร โซเฟียครับ เตะชุดเดียวครับ เกือบแตก <laughs> ขนาดมี heal ขึ้นมานะ โอเคครับ transfer ส่ง stun กลับไป เฮ้ยไร้เทียมทานอ่ะมันไม่ได้การ stun มีการ skill อยู่นะรอได้ครับ รอได้ไม่รีบไม่รีบ อยากเติมเลือดเติมไปครับ เขากลับมาเลือดครึ่งหลอดอีกแล้วนะ แต่ว่า คุณดูความแรงของโซเฟียซะก่อน ยังจะพยายามดิ้นรนอยู่นะ ลดกรอบไปผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมขอสักทีเถอะ ขยันเคาน์เตอร์เหลือเกิน stun ไปเรียบร้อย <laughs> เอายกนิ้วให้ด้วย โอเคครับผมยกนิ้วให้ เป็นคนไทยด้วยกันนะ ก็ยกนิ้วให้นะครับ จริงๆ พยายามจะบอกเพื่อนๆว่าส่งสติกเกอร์ส่งยกนิ้วนะ อย่าไปส่งอีหน้าผู้หญิงนะ เดี๋ยวคนหัวร้อนใส่นะ เอาโอเค สำหรับตัวโซเฟียเนี่ย คุณเห็นวิดีโอไปคร่าวๆแล้วว่าข้อดีของมันเลยเนี่ยคือ มัน skill แรงมาก คือโคตรแรง แต่ว่าข้อดีของตัวละครโซเฟียเนี่ยไม่ได้มีแค่นั้นครับสำหรับตัวละครโซเฟียเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ต้องเรียกว่าเป็น fast cast fast cast ก็คือ มันไม่มีแอนิเมชันเยอะ มันกดปุ๊บพุ่งไปถึงศัตรูเลย เหมือนตัวละครชาญ คือมันจะเป็นในตัวละครที่เคาน์เตอร์ยากมากๆ คุณจะต้องโดน damage ไปอย่างน้อย 2-3 ทีอ่ะ คุณถึงจะกดเคาน์เตอร์ได้ทัน เว้นแต่ว่าคุณจะมือไวแบบมือไวมากจริงๆ ตัวละครโซเฟียเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้รีบทำ damage กับศัตรูได้ดีเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่ว่าข้อดีไม่มีไอ้ข้อดีมีแล้วข้อเสียจะไม่มีนะครับ ข้อเสียก็มีเหมือนกัน ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ defense น้อยมาก คุณเห็นไหม นี่คือเลเวล9แล้วนะ defense 139เองอะ คือน้อยสัตว์เลยอะคือโคตรน้อยอะ139แล้วเลือดแค่ 3,000อะ แถมเป็นตัวละครธาตุลมด้วย ข้อเสียออกมาเลยครับคือมันแพ้ทางพวก skill หมู่ธาตุไฟครับ ซึ่ง skill หมู่ธาตุไฟเนี่ยมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นฟีนิกซ์ เทซาเลียน แล้วก็พวกตัวละครตีเดี่ยวธาตุไฟก็มี เจออนุบิส ไอตัวของไอเขาเรียกว่าอะไรนะเคเนมูอะที่มันเป็นอนุบิสไฟแล้วกระโดดมาตีแล้วทุบได้เลือดอะ โซเฟียโดนทุบทีเดียวครึ่งหลอดเลยครับ หรือคุณเจอคารีอะตัวเกรดหายากสีเขียวอะ ตัวทาคาร่อสีเขียวปาทีเดียวตายเลยครับ นั่นแหละครับคือแลกมากับข้อเสียนะครับ ตัวละครโซเฟียนะครับ บางมาก บางสุดๆไปเลย ถ้าคุณเจอพวกสาย skill หมู่แรงๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ใช้ศักยภาพนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเล่นโซเฟียเนี่ยคุณก็ควรจะระวังเรื่องการโจมตีหมู่ไว้ด้วย บางทีเนี่ยอาจจะเจอลูเซนปาไพ่สัก3ทีก็ตัวแตกไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะครับ คุณก็ต้องรับความเสี่ยงของข้อเสียตัวละครโซเฟียไว้ด้วยนะ มันไม่ได้แรงอย่างเดียวครับ มันแลกมากับความบางของตัวเองนะเอาโอเคสำหรับตัวละครโซเฟียก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวละครนี้ก็ไปลองจัดเทปจัดทับลองเล่นดูกันได้นะครับ ไป วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเรามีไกด์ตัวละครให้ครบทุกตัวแน่นอน พร้อมการเล่นโชว์ ส่วนใครที่รีบก็ไปดูรีวิวช่วงเป็นแบบ พูดไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าใครที่รอแบบวิดีโอการต่อสู้จริง การใช้ skill จริงๆ ข้อดีข้อเสียอะไรก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ